สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวจะมาทำการทดสอบนะครับ เป็นรีโมทเครื่องเล่นคาราโอเกะยี่ห้อ Soken นะครับคุณผู้ชมครับดูนะครับ เป็นรีโมทเครื่องเล่นคาราโอเกะยี่ห้อ Soken รุ่น SOKEN TIR นะครับ TIR 350T นะครับนี่ครับชื่อรุ่นนะครับ TIR 350TS นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นยี่ห้อ Soken นะครับ TIR 350TS นะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทสำหรับเครื่องเล่นคาราโอเกะนะครับ มันก็จะมีปุ่มนะครับ มีปุ่มทั่วๆไปอย่างเช่นปุ่มคีย์ปุ่มจังหวะนะครับคาราโอเกะนะครับ แล้วก็โอ้มีเยอะแยะเลยนะครับ มีจองคิว มีแทรกเพลงคิวเพลงยกเลิก มีเมนูนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเอาไปเล่นกับเครื่องเล่นคาราโอเกะที่มันจะมีเครื่องตัวนี้มันจะมีแบบใส่แผ่นได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามีปุ่มนี่ครับมีปุ่มเปิดปิดได้นะครับ Open หรือว่า Close นะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีแป้นพิมพ์ให้พิมพ์ชื่อเพลงหรือพิมพ์ชื่อศิลปินได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ มีปุ่มดนตรีปรบมือตัดเสียงร้องนะครับ ให้คะแนนเมโลดี้อะไรมีหมดเลยนะครับ ครบหมดเลยนะครับตัวนี้นี่คือรีโมทเครื่องเล่นคาราโอเกะยี่ห้อ Soken นะครับ รุ่น TIR 350TS เดี๋ยวผมจะใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่านเพื่อที่จะทำการทดสอบแสงอินฟราเรดของเจ้ารีโมทตัวนี้ให้ทุกท่านดูนะครับ ถ้ารีโมทมีแสงอินฟราเรดออกเนี่ย ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับคุณผู้ชมก็ดูนะครับนี่ครับหรือดูตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ผมกดมันก็จะมีเนี่ยครับมันก็จะมีไฟแดงๆขึ้นตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมครับนี่เห็นไหมครับ กดปุ๊บเนี่ยไฟแดงๆขึ้นตรงนี้ทันทีนะครับ หรือจะดูตรงนี้ก็ได้นะครับ กดเนี่ยครับมันก็จะมีเป็นอินฟราเรดกระพริบกระพริบอยู่แถวๆเนี่ยครับก็บ่งบอกว่ารีโมทใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับเราทดสอบได้เลยนะครับนี่ครับแสงอินฟราเรดกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บตัวนี้ไม่ว่าจะกดปุ่มไหนนะครับ ถ้ามันสั่งงานได้ถ้ามันใช้ได้เนี่ยมันจะมีแสงอินฟราเรดกระพริบอยู่บริเวณนี้นะครับนี่ครับปิ๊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 บอยู่บริเวณนี้แหละครับ ถ้าตรงรุ่นนะครับคุณผู้ชมครับใช้ได้แน่นอนนะครับ ถ้าเอาไปใช้ตรงรุ่น เป็นเครื่องเล่นคาราโอเกะนะครับ ยี่ห้อ Soken นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับยี่ห้อนะครับ Soken นะครับรุ่น TIR 350TS นะครับนี่คือชื่อรุ่นนะครับ ถ้าท่านใดจะซื้อเอาไปใช้จะต้องมีรุ่นนี้หรือ รุ่นที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ อย่างเช่น TIR ตัวนี้มัน 350 TS ต้องเป็น TIR 351 อย่างเงี้ยนะครับ 351 352 อย่างเงี้ยครับ รุ่นที่มันใกล้เคียงกันมันก็จะใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับก็คือรีโมทคาราโอเกะยี่ห้อ Soken นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับเสนอขายนะครับในราคา 1,800 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ 1,800 บาท ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ